อ้าวสวัสดีครับสวัสดีช่างหนุ่มครับช่างหนุ่ม วันนี้จีมาเล่าอาการ สแมัทสแมัทมันมีหลายตัวเนาะอันนี้สแมัทดีสแมัท จูเนียสแมัทรีโว จักมันเป็นตัวไหนเหรอเด้อครับงมกันอยู่มันเป็นรถมือสองเนาะ ผมอาการ อาการก็คือก็สตาร์ทติดอยู่เร่งไม่ขึ้นวิ่งไม่ออกล้วนติดยาก มั่วไปหมดเลยครับสั่งอะไรมาเต็มอยู่นี่ พอดีของเก่าก็ร้านมี ก็พอมีอยู่นี่ เปลี่ยนสวิตช์กุญแจเปลี่ยน ขบูนี่ก็เปลี่ยนครับนี่ขบูว่าขบูเสียก็เปลี่ยนขบูเชียงกงขบู ใส่ร้อยยี่สิบห้าก็ใส่ยัดตะพึดตะพือ แผ่นชาร์จนี่ สั่งนี่พอมีของเก่าก็ลองกองเป็นกองเลยครับมีอีกเพียบ ลองหาเจนหาจนกว่าจะเจอครับประมาณเดือนนะวะทำไปเรื่อยๆวางกระทำนี่พอดีก็ร้านมีเครื่อง มีเครื่องสแมัทเก่าอยู่เครื่องนึง ก็เลยไล่ไล่ดูจนเจอครับ นี่ปัญหามันอยู่กับล้อแม่เหล็ก อันนี้ก็จะ มันมันไม่ตรงรุ่นมันหรือยังไงนี่เหรอวะ นี่แถบ แถบล้อแม่เหล็ก อันตัวนี้ มันเป็นของคันของคันนี่ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วมันจะหนากว่าประมาณสักสามมิลนี่เลย ทีนี้จบเลยครับทีนี้ สามสี่มิลเล่งปืดปาดปืดปาด ที่แรกว่าจะแปลงมันเป็นเอาอะไรแปลงมาใส่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็เลยเทียบดูแล้วก็เหมือนกันแค่ ตำแหน่งองศาจุดระเบิดมันไม่เท่ากันจ้ะ อืมก็เพื่อเพื่อเป็นแนวทางสำหรับช่างหรือ พี่น้องที่หาหาครับผม หาอยู่ผมก็หาจน นี่สแมัทสแมัทสแมัท เป็นรถที่ดีแต่ว่าคนเขาไม่นิยมจ้ะ แรงนะสแมัทนี่ บิดลอยบิดลอยเลยเสร็จแล้ว ปึ้ง ปึ้งได้ปึ้งได้แล้ว ฟอกน้ำมันในตอนนี้ตอนนี้ใส่ขบูเดิมครับจบสุดครับขบูเทียมสั่งมาใหม่เร่งไม่ขึ้น วูบวูบวับวับไม่อยากไล่น้ำมันก็เลยใส่ขบูเดิมเก่าๆที่พ่อมี อืมถึงจะสแมัทก็สุดใจอยู่นะครับ อืม อืมโอเคโอเคก็เล่าสู่พี่น้องฟังเผื่อพี่น้อง เบื่อหน่ายหรือหา ปัญหายาก ผมก็หาอยู่ตั้งนาน เปลี่ยนซะเกือบทุกอย่างแล้วครับ ก็เลย ก็เลยลองเปลี่ยนล้อแม่เหล็กดู ปิดก่อนปิดก่อน อืมลองแม่เหล็กนี่แหละนี่แหละตัวนี้แหละเจ้าปัญหา เอาเอากล่องไหนใส่กับไฟไม่ออกจักกล่อง ก็เลยว่าเป็นก็กล่องนี้ไปหากล่องไฟมาเต็มเลยทีนี้ เขาว่ามันบางรุ่นมันต้องตรงรุ่นมาเด้ มันถึงจะออก เอ่อ แบตต้องใส่อันนี้อันนี้ไม่มีแบตกับสตาร์ทติดครับ เปลี่ยนแถบ เปลี่ยนล้อแม่เหล็กตัวที่เป็นแถบโอเคเลยทีนี้ พอดีใส่ไปแล้วไม่ได้ถอดให้ดูว่ามันต่างกันตรงไหนเอาเล่าเล่าว่า ถอดล้อแม่เหล็กตัวแถบเนี่ยมันหนากว่าแค่นั้นแหละเด้อเผื่อพี่น้องหาดู โอเคโอเค อ้าว จะได้จบ เท่านี้ก่อนเด้อครับผมมีไอ้ดีๆหรือเคล็ดลับหรือปัญหา ใหม่ๆก็จะมาเล่าให้ฟังครับผม จ้ะสวัสดีจ้ะ จุ๊บจุ๊บ โอ้โหโอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดีมเดี๋ยวดีมค่อยเล่าอาการต่อให้มันจบก่อน ดีมดีมก็ยังไม่จบที่เรียกว่าว่าจบสวยไม่จบครับเดี๋ยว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 แก้ไขให้ก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับผมสวัสดีครับ เออ ลองดูว่าเออทำแล้วซ่อมแล้วเป็นไง ช่างก๊อฟในตำนานนี่แหละครับช่างก๊อฟในตำนาน โอ้โหเกียร์สอง ไหนไหนไหนออกตัวดูออกตัวดูมันลอยดีไหม ไม่เชื่อได้ช่างก๊อฟในตำนานนี่สเมียนนี่มันแห้งวะบิด
มันก็ลอย
โอ้ก็ยกไปมันก็นี่น่ะก็ปล่อยคาดเฉยๆมันก็ลอยแล้ว เออน่ะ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  โอ้ย พอแล้วพอแล้ว